That's it.
มาอัปเดตกันหน่อยอ่าที่ไปแข่งวันเสาร์ที่ผ่านมา การแข่งขันอะไร
แข่งขันโปรทีมลีก เอ่อของคู่หญิง
คู่หญิง
ใช่
ผ่านมาสามวันละรู้สึกยังไงบ้างตอนนี้
มัน มันก็ยังสนุกดีอยู่นะ เอาจริง ตอนนี้มันก็ยังรู้สึกสนุกอยู่ รู้สึกว่าแบบ เออ อยากซ้อมอีกว่ะ อยาก อยากเก่งขึ้นอีกว่ะ
ตอนแข่งแล้วครับตอนแข่งรู้สึกว่ายังไงบ้าง
โอ้ ตอนแข่ง เอา เอาตามตรงว่าก่อนแข่งไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นอะไรเลย แต่พอใกล้แข่งแบบประมาณชั่วโมงเดียวอะ
อืม
เข้าห้องน้ำไปสามรอบ เออ
ก็คือตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นมาก
การแข่งขันครั้งที่
ครั้งที่สองแต่ว่าเป็นการแข่งระดับแบบโปร
อืม ครั้งแรก
ครั้งแรก แล้วเออ
ซึ่ง ซึ่งความรู้สึกนี้มันแตกต่างจากครั้งแรกเยอะไหม
เยอะมาก ทำไงดีว่ามัน มันไม่ค่อยสนุก มันไม่ค่อยจอย มัน มันเศร้าไปเลยอะ อีกครั้งแรกนะ
อ่าฮะ
แต่แบบพอแข่งครั้งนี้อะ มันกลับรู้สึกแบบ เฮ้ย สนุกว่ะ
อืม
อยากแข่งอีกว่ะ เดี๋ยวจะกลับมาซ้อม ทำยังไงมันได้อีกวะ
ผลผลลัพธ์ผลลัพธ์คะแนนได้ยังไงบ้างเพราะว่าเราเราบอกว่าเรากดดันจากการเป็นทีมด้วยเนาะ
มันแบบ โอ้โห ผลลัพธ์ ใช่
เออแล้วเราก็กลัวว่าจะทำให้ทีมแพ้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อ่าแล้วผลลัพธ์เป็นไง
ผลลัพธ์ก็เราแข่ง เรา มันจะมีสอง สอง สองกลุ่มเนาะ ก็คือ สามสิบบวกกับ สามสิบลบ แต่เราแข่ง สามสิบลบ ซึ่ง
ก็คืออายุต่ำกว่าสามสิบ
ใช่ อายุต่ำกว่า สามสิบ มีหกคู่ เราชนะไปแค่หนึ่ง
แล้วก็แพ้ห้าโอเค
แล้วก็แพ้ห้า ซึ่ง แต่แบบ เออ มันสนุกจริงอะ บางคน บางคนได้ยิน เออ แพ้ห้า ชนะหนึ่ง บางคนก็อาจจะพูดว่าแบบ ทำไมได้อย่างนั้นล่ะ ทำไม ทำไมถึงเป็นแบบนั้นล่ะ
อืม
แต่เรากลับไม่คิดเลยเว้ยว่าแบบ มันเท่านั้นน่ะ เรากลับได้อะไรมามากกว่านั้นเยอะแยะเลยอะ
สิ่งที่ได้มามากกว่านั้นเยอะแยะเนี่ยคิดว่ามีอะไรบ้าง
โอเค สิ่งแรกก็คือ เราได้เจอตัวตนของตัวเองในอีกรูปแบบหนึ่ง ซึ่งก็ไม่คิดว่าตัวเองจะเป็นแบบนี้
เป็นยังไงครับตัวตนอีกแบบหนึ่ง
เป็นแบบ เป็นแบบในคลิปเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวเปิดให้ดู
โอ้โคตรดีโอ้โหปั้นมือปั้นใหม่เลยนะ
ไม่แน่ใจว่าเกิดจากการที่ว่าตอนแรกอะ เรา เราแค่คิดในหัวเรานะว่า โอเค ถ้าฉันได้สักแต้มนึงเนี่ย ฉันจะทำท่า yes yes อะไรเงี้ย เออรู้สึกว่ามันเท่ดีว่ะ
อืม
แล้วทำ ทำท่าเนี้ย ชนะเว้ย ได้เว้ย อะไรเงี้ย แต่ ไอ้ เห็นในคลิปก็คือสนุกอะ เออ
ก็กลายเป็นอีกคนหนึ่ง
กลายเป็นอีกคนแล้วแบบอะดรีอะดรีนาลีนมันหลั่งแล้วมันแบบ เอาอีกเอาอีกมาดี แพ้เหรอเออเอาสิมาดีซึ่งปกติแล้วอะเวลาเราอยู่ในสนามใช่ไหม
อืม
เรา หรือว่าเล่นที่เล่นที่ไหนก็แล้วแต่เราจะรู้สึกว่าแบบ เราเราโดนเขากดดันอะ
อ่า
แต่ครั้งนี้เรา นั่นแหละสนุกไปกับเกม
เป็นฝ่ายกดดันเขา
เออเป็น <laughs> กลายเป็นฝ่ายกดดันเขาเฉยเลยไม่รู้ว่ากดดันได้ไหมนะแต่ว่าตอนตอนสุดท้ายก็ต้องไปไปขอโทษบางคนเพราะรู้สึกไม่เป็นตัวของตัวเองแล้วก็ไม่รู้ว่าไปทำร้ายจิตใจเขาไหมแต่เขาก็บอกว่าไม่ไม่ได้อะไรก็โอเคไปอืม
อ่า แล้วแล้วแล้วความรู้สึกตรงเนี้ยมันต่างกับการแข่งครั้งแรกไหม
อะไรนะ
ไอ
การแข่งครั้งแรกคือเครียด กดดัน
อืม
ทำไมทำไม่ได้ทำไมทำไมถึงแบบจะทำยังไงมันได้วะแต่พอการแข่งขันครั้งนี้อ่ะมันกลายเป็นว่าเอ้ยมันกดดันนะอันนี้คือกดดันมากนะ
อ่า
แต่มันสนุก แล้วเราโฟกัสอยู่กับเกมมากเว้ย จนแบบ คือเอาจริงๆต้องขอบคุณ Dechen ซึ่ง Dechen คือเป็นคู่ partner ของมีนเองในการแข่งครั้งนี้นางก็แบบดีมากอะ เหมือนเราตกลงกันแค่ว่าแบบโอเคต่างคนต่างจะทำให้เต็มที่ เท่านั้นพอ
อืม
แล้วพอถึงวันจริงๆอะบางบาง moment เราอาจจะแบบว่าตัวเองอะว่าแบบ โอ้ทำอะไรของเราวะ Dechen ก็จะเหมือนอารมณ์แบบ it's okay just go back to basic um go for backhand go for feet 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 อะไรอย่างเงี้ย
ก็คือแบบคอย support เราแล้วก็
ใช่
เอาเรากลับมาอยู่ในจุดที่โฟกัสกับเกมมากกว่าการพูดอะไรไม่ดีกับตัวเอง
จริง
อาจจะพูดถึง Dechen บ้าง ฝากฝากข้อความถึง Dechen หน่อย
มึงชอบทำกูร้องไห้อ่ะ
อ้าว
How was your game today?
So good.
How was your game?
Hello Dechen, Mean wanna say something to you.
I'm very happy Dechen partner. She very good. She she keep my mental
I'm not bully her นะ
cool down.
And I was happy to be with Min because she's such a
Keep focus.
ก็แบบ
warrior. She fought so hard.
I'm just so grateful to, to have you as my partner. That's it.
We need that energy to push them, push them.
Yeah.
จุดจุด
<laughs>
Thank you.
อ่า
ตัวแทนให้กับผู้หญิงที่เขา <coughs> ต้องการเข้ามาอยู่ในจุดเดียวกับมีนเนี่ย
จุดเดียวกันโอ้ก็ก็เข้ามาอยู่ได้เลยเนี่ยไม่มีอะไรมาก
เออ
ก็เริ่มสิหมายถึงว่าก็
โอเค just do it.
just do it you don't have to be pro to be pro just do it เราไม่จำเป็นต้องเป็นโปรเพื่อที่จะได้ไปแข่งโปรจะเป็นอะไรก็แล้วแต่เป็นไปเหอะแล้วแต่เรา แค่ แค่อยากทำหรือเปล่าล่ะ
อืม
หรืออยากเอาตัวเองไปอยู่ในจุดนั้นหรือเปล่าถึงแม้ว่าตัวเองไม่อยากก็ตาม
อ่า ก็คือถามตัวเองดีๆก่อนจะเริ่มทำอะไรแต่ถ้าทำแล้วก็ทำไป
ใช่ ผลลัพธ์ออกมามันก็ตามนั้นน่ะเหมือนเราวางแผนมาอย่างนี้ แล้วมันไม่ได้ออกมาในตามที่เราชอบก็ปล่อยไป เหมือน เหมือนมีพี่คนนึงก็เคยบอกมินว่าแบบ เออ ก็เราก็ลองคิดดูว่า อย่างเช่นเราอะตั้งใจว่าฉันอะจะยิงลูกนี้ ฉันจะไม่ได้ drop แล้วถ้าเรายิงปุ๊บอะ แล้วมันไม่ได้ออกมาดีอะ ก็ปล่อยมันไป ก็แค่ทำตามแผนที่เราคิดเอาไว้ จะดีหรือไม่ดีก็ช่างมัน อย่างน้อยเราก็ทำดีที่สุดแล้วอะ ต้อง ต้องขอบคุณกองเชียร์จริงๆ อันนี้จริง
อ่า
อันนี้จริงกองเชียร์ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะที่ทำให้ตัวเองแบบกลายร่างเป็นอีก อีกร่างหนึ่ง พอรู้สึกว่า พอ พอ พอมัน มันได้แต้มหนึ่งใช่ไหม พอได้แต้มหนึ่งเรา เรา yes หนึ่งทีอ่ะ มันมีเสียงตอบรับแบบนกน้อยข้างๆมาอย่างเงี้ยแบบ
อ่า
เออ มันสนุกไง แล้วพอหลังจากนั้นเราก็ไม่รู้ว่าเพราะเราดู ดูแข่ง พี พี เอ เยอะหรือเปล่า แต่ว่าแบบ เออ มันสนุก คนเชียร์สนุก เราก็ เราก็สนุกไปด้วย
เออแล้วก็อีกเรื่องที่อยากจะพูดถึงคือการแข่งขันครั้งเนี้ยของมีนอะคือหลายหลายครั้งอะเราจะชอบเห็นการแข่งขันคนจะโฟกัสว่าจะต้องตีให้ดีจะต้องตีให้ดีแต่นอกเหนือจากเรื่องตีให้ดีแล้วอะมีนรู้สึกว่าเรื่อง mental อะมันเป็นเรื่องสำคัญไหม
Mental สำคัญมากนะ
อืม
มัน Mental อ่ะ อันนี้ไม่พูดถึงแข่งเดี่ยวนะ อันนี้พูดถึงแข่งคู่แล้วกันนะ เพราะว่ามันแข่งคู่
อืม
partner เป็นสิ่งสำคัญมากจริงๆ แล้ว
ก็คือต้องเก่ง
อะไรนะ
partner ต้องเก่ง
ไม่จำเป็น partner กับมีน เอ้ย มีนกับเนชั่นคือเท่าๆกันเลยนะ การที่เลือกเนชั่นอะ ไม่ได้เลือกจากการที่เขาเก่งอะไรเบอร์นั้นด้วยนะ เราเลือกจากการที่เราเห็นเขา แล้วเรารู้สึกว่า เออ เราน่าจะเข้ากันได้อะ เท่านั้นเลยอะ
แค่นั้นเลยเหรอ
สาม สามเลือกมาให้ สามแนะนำเนชั่น
อ๋อเหรอไม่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 ก็มีนั่นแหละ
สามแนะนำเนชั่นว่า มินเอาเอาเนชั่นสิ เนี่ยเห็นอยู่เนชั่นก็โอเคนะ
ก็แสดงว่าเรื่อง mental ก็เป็นเรื่องอีกเรื่องที่ต้องโฟกัสเนาะยิ่งกับคนที่อ่าไม่ได้เล่นกีฬามาเราบางทีเราอาจจะไปโฟกัสว่าเอ้ยฝีมือมันต้องดีเท่านั้นถึงจะตีชนะแต่วันแข่งจริงๆแล้วอ่ะมันไม่ได้เหมือนกับวันที่เราเล่นปกติบางทีเราฝีมือ
อืม
drop ลงเยอะหรือบางทีเราเก่งขึ้นก็อาจจะเป็นไปได้แต่ที่สำคัญคือเรากับ
อืม
partner เราหรือเรากับตัวเราเองเนี่ยจะ keep mental หรือ keep จิตใจของเราให้มันโอเคได้ยังไงให้มันพร้อมกับการตีลูกถัดไปได้ยังไง
เพราะว่าจะบอกว่าตัวเองก็ไม่คิดเหมือนกันว่า อ่า เป็นว่าตอนที่วันแข่งอะ รู้สึกว่าตัวเองเล่นดีที่สุดในชีวิตเท่าที่เคยเล่นมาแล้ว
อืมซึ่ง
คือวันแข่งเลยเว้ย
ซึ่งอันนี้ก็ยืนยันจากกองเชียร์รอบๆแล้วว่าคือแบบเอาจริงไม่ไม่ไม่เคยเห็นไม่มีใครเห็นมีนตีแบบนี้มาก่อน
จริง คือในหัวแบบมัน
ทุกคนคือแบบโหทำได้ไงอะไรอย่างงี้
มันโฟกัสจริงๆ มันโฟกัสแบบ แบบ โอเค ลูกนี้ฉันทำยังไงต่อ มันมันโฟกัสลูกต่อลูกต่อลูกต่อลูกเลยอะจนบางทีจนเกือบทุกทุกครั้งเลยในการเล่นเราเราลืมไปแล้วว่าคะแนนมันเท่าไหร่ เราไม่ได้สนใจเลยว่าแบบคะแนนมันเท่าไหร่แล้วแต่เราสนใจแค่ว่าลูกนี้ฉันทำยังไง
อืม
เป็นช็อตต่อช็อตด้วยนะ ไม่ใช่บอกไม่ใช่แต้มนี้นะ ลูกนี้ด้วยนะ
โอ
เออ
เขาตี้มาเนี่ยเขากำลังจะตีมาละจะตีกลับไปยังไง
ใช่จะตีกลับไปยังไง
อืม
ฉันจะ drop หรือฉันจะ drive หรือฉันจะเอามุมไหน
อืม
ซึ่งมันมันพลิกแพลงได้หมดเลยในสนาม
อ่าไม่ทำไม
อืม
มันนั้นแล้วแล้วแต่ way ของแต่ละคนบางคนอาจจะไม่ได้พูดมากในสนามก็ได้
อืม
เออ
แล้วสำหรับแมตช์ถัดไปเดี๋ยวก็จะมีลงแข่งเรื่อยๆเนาะคิดว่าแมตช์ถัดไปเนี่ยคาดหวังว่ายังไง
แมตช์ถัดไปเป็นถึงทีมลีกเหรอ หรือ
เอ้
ไม่
ว่าแบบ
ยเอามอด
เอ่อการทัวร์นาเมนต์ถัดไปอ่ะ
อ๋อทัวร์นาเมนต์ถัดไปทัวร์นาเมนต์ถัดไปก็จะยังจะจำความรู้สึกที่แข่งวันเสาร์ที่ผ่านมา และนำไปปรับใช้กับการแข่งครั้งถัดไปสิ่งที่นำมาปรับใช้ก็คือความสนุกในการเล่น
อืม
ฉันสนุก ฉันจะโฟกัส คือรู้สึกว่าถ้าตัวเองสนุกอะแล้วมันจะ
อืม
โอ
มันอะแล้วพอมันปุ๊บอะ
้
มันจะโฟกัส แล้วมันจะแบบเอาอันไหนดีว่า
โคตร ดีเลย
แทนที่จะแบบแบบเครียดแบบ ลูกนี้ไม่ดีเลยว่ะทำยังไงดีแบบโอ้ยตัวเองแย่มากอะไรเงี้ยมันมันไม่มีประโยชน์เลยอะ
อืม
ปั้น
มันไม่มีประโยชน์จริง
ปั้นใหม่เลยนะ
เพราะเพราะเพราะตัวเองเคยแบบ self-talk แบบ blame ตัวเองมาก่อนเหมือนกันมันไม่มันไม่ช่วยจริง
มอส
ๆสนุกดีกว่าอืมก็ฝากถึงอ่ะอาทิตย์หน้าอาทิตย์อาทิตย์ที่จะถึงนี้ก็จะเป็นการแข่งทีมลีกของคู่ชาย
อืม
คู่ชายก็อย่าลืมให้กำลังใจกับทีม Dink A Lot กัน เอ้ย
The School of Dink
เออทีม The School of Dink ก็จะเป็นสามแทนแล้วก็พี่หลิวแล้วก็ตั้ม
สิบบวก อ่าดาวรุ่งพุ่งแรงมามืดทั้งหมดทั้งทีม
อ่า มามืดทั้งหมดเลย เพราะแต่ละคนอยู่ไหนก็ไม่รู้ไม่ค่อยเจอเจอตอนตีห้าเนี่ย
บอกเลยว่าสนุกแน่นอน
<laughs> สนุกแน่นอน อ่ะสามปิดท้ายสิปิดท้าย
ก็อ่ามาเชียร์กันได้นะครับ จะพยายามให้เต็มที่แล้วก็จริงๆการที่ไปดูอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยก็ถือว่าได้มี inspire มาเยอะนะ ปกติเวลาเราดูอะไรที่มัน inspire เราก็ต้องไปดูนักกีฬาแบบโปร พี พี เอ อย่างเงี้ยเนาะแต่สำก็เชื่อว่าหลายๆคนที่ดูอยู่ข้างสนามมาสัมผัสได้ว่าเห็นมีเล่นเนี่ยแบบปกติมีเล่นแบบเป็นคนธรรมดาไม่ได้แบบเป็นโปรอะไรอะแต่ไปเจอวันนั้นอะเชื่อว่าหลายๆคนเห็นว่าแบบเฮ้ยคนธรรมดาก็ก็เก่งได้นี่หว่าก็ชนะได้นี่หว่าก็อย่าลืมไปเชียร์กันนะครับ The School of Dink วันเสาร์ที่อะไรวันเสาร์ที่จะถึงนี้
อืม
ไป
บายไว้เจอกัน บ๊ายบาย